สถานการณ์สร้างคนทรยศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าสู่กันฟัง กับผมวรภาสบุญมั่น ในวันนี้ ขอพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์ ที่แปรเปลี่ยนคน ครับปกติเราจะได้ยินคำว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ แต่วันนี้ สิ่งที่ เรากำลังเผชิญอยู่ เราได้เห็นนะครับ เชื่อว่า หลายท่านได้ติดตาม ข่าวบ้านเมืองระหว่าง เขมรกับไทยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ คลิประดับผู้นำ รัฐบาล ถูกนำออกมาเผยแพร่นะครับ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างสูง ปกติเนี่ยเราจะได้ยินคำว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ซึ่งก็เป็นคำพูดที่ ถูกต้องนะครับ แต่ สถานการณ์ ก็สร้างคนทรยศได้เช่นเดียวกัน หากเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเราจะรู้ว่า ทุกครั้งที่มีการแย่งชิง ผลประโยชน์นะครับ เป็นบุคคลต่อบุคคล องค์กรต่อองค์กรหรือประเทศต่อประเทศ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ ประเทศองค์กรหรือว่าบุคคลนั้นเสียเปรียบ ก็คือคนในองค์กรคนในประเทศนั้นนะครับ ถ้าเราดูการรบ อย่างระหว่าง ไทยกับพม่านะครับ ปัญหาหนึ่ง ที่เคยทำให้ไทยต้องเสียเอกราชนะครับ ก็คือ เรามีไส้ศึก นั่นก็คือคนทรยศ นะครับ ก็ เป็น เรื่องราวที่ ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า คนที่อาศัยแผ่นดินไทยเกิดแต่กลับ ทรยศขายชาตินะครับ นั่นก็ทำให้คนไทยส่วนใหญ่เดือดร้อน เรื่องแบบนี้มักจะถูกแลกด้วย ผลประโยชน์นะครับ ซึ่งผลประโยชน์ที่ว่านี้เนี่ย ก็จะเป็น ในรูปของตัวเงินทองหรือว่ายศตำแหน่งนะครับ แต่ คนที่ใช้ประโยชน์จากคนทรยศ ก็จะไม่ให้โอกาสคนทรยศนานนะครับ เพราะเขาก็เชื่อเหมือนกันว่า คนที่ทรยศ กับประเทศตัวเองได้คนที่ทรยศกับ องค์กรตัวเองได้คนที่ทรยศกับนายเก่าตัวเองได้ ก็ต้องไป ทรยศอาจ ทรยศเขาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น คนทรยศ ก็จะถูก กำจัด โดยไวเมื่อมีโอกาสนะครับ สถานการณ์หลายสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับซึ่งก็ นั่นคือผู้ที่ รักษาผลประโยชน์ ให้องค์กรให้ประเทศชาติ หรือให้กับ เจ้านายตัวที่ ตัวเองทำงานด้วยนะครับ มีการซื้อตัวใน บริษัทนะครับที่เป็นธุรกิจ ซึ่งก็ อาศัยคนทรยศเนี่ยแหละนะครับ ที่จะได้ข้อมูลจากภายในเป็นต้นว่า บริษัทคู่แข่งนะครับผลิตสินค้า อย่างเดียวกัน นะ แข่งยังไงก็ไม่ชนะนะครับ วิธีที่จะชนะก็คือต้องรู้ว่าบริษัทคู่แข่งกำลังจะออกผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ เขาก็จะไปหา ผู้ที่ มีแนวโน้มเอียงนะครับว่าจะซื้อ หรือว่าแลกด้วยผลประโยชน์ได้ก็อาจจะเสนอผลประโยชน์ให้ นะครับ จากเดิม เป็นพนักงานใน บริษัทเก่าก็อาจจะให้มาเป็น ผู้จัดการในบริษัทใหม่ ถ้านำความลับนี้ออกมาให้นะครับ ซึ่งถ้าคนแบบนี้ เห็นประโยชน์ก็จะตาโตนะครับ ก็คือจะทรยศแล้วก็นำความลับของบริษัท ที่ตัวเองทำงานอยู่ไปให้บริษัทคู่แข่ง เพื่อหวังผลประโยชน์ตอบแทน แบบนี้ก็มีนะครับ ในระดับชาติก็มี วันนี้ผมคงไม่ กล่าวถึงใครเพราะว่ายังไม่ได้ชัดนะครับแต่ว่า สถานการณ์สร้าง วีรบุรุษได้ ก็สร้าง คนทรยศได้เช่นกัน ท่าน ชอบแบบไหนนะครับ เชื่อว่า ถ้าคนที่ชอบ ผลประโยชน์ส่วนตัว ก็จะชอบที่จะทรยศคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่รักพวกพ้องรักองค์กร อยากอยู่กันไปยาวๆ ก็จะเป็นคนที่ มีโอกาสเป็น วีรบุรุษนะครับ เรื่องนี้ก็ คงพูดไว้แค่นี้นะครับเพื่อให้เข้ากับ สถานการณ์บ้านเมืองกำลังเป็นอยู่ สถานการณ์นี้ สร้างวีรบุรุษแล้วนะครับ และกำลังจะสร้าง คนทรยศขึ้นมาด้วย ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ